เวลาของเล่าข่าวข้นคืนนี้นะครับทุ่มสามสิบเก้านาทีแล้วครับเรามาดูนะครับตอนนี้ก็ไม่รู้ว่า คุณเนวินกับคุณทักษิณคุยกันเสร็จหรือยัง
น่าจะคุยกันอยู่
<laughs> ไหน
เรื่องเรื่องมันยาว
ทีมงานต่อต่อสายคุณเนวินพี่เนวินพี่เนมา พูดคุยกันหน่อยเพราะลือกันจังนะ
โอ้โห
ลือกันมากว่าวันนี้ทางด้านของคุณเนวินนัดพบคุณทักษิณนะครับเคลียร์ใจเรื่องราวระหว่างพรรคเพื่อไทยกับภูมิใจไทยเพราะพรุ่งนี้จะมีการประชุม ดี เอส ไอ บอร์ด ดี เอส ไอ ในว่าพรุ่งนี้จะเคาะแล้วนะฮะว่า ดี เอส ไอ จะเอาเรื่องจะรับเรื่อง หัวการเลือกสวหรือไม่ฉะนั้นต้องคุยกันก่อนวันนี้ต้องเคลียร์กันนะครับผู้ใหญ่กับผู้ใหญ่เลยนะครับไม่เกี่ยวกับ เอ่อไม่ใช่หัวหน้าพรรคกับหัวหน้าพรรคด้วยนะฮะ เออไม่ใช่นะฮะแล้วพอปรากฏว่าคุณเนวินไปปรากฏตัวอยู่ที่โรงแรมพูแมนซอยรางน้ำโอ้โห เอาแล้วพี่เนมาแล้ว พี่เนมาแล้วนี่นะฮะ นี่ นี่ครับท่านผู้ชมฮะ
อ๋อเดี๋ยวจำเห็นข้างหลังก็จำได้เลยใช่ไหม
เห็นจากข้างหลังก็จำได้แต่ว่าเดินท่าแปลกๆเหมือนกับกำลังคันหลังเกาอยู่ เหมือนกับกำลังเกาหลังอยู่ เออเดินแปลกๆนะนะ นี่ฮะอันนี้แน่นอนฮะ ตัวจริงเสียงจริงเนวินเอาไม่มีเสียงยังไม่มีเสียงแอบแอบถ่ายนี่แอบถ่ายจากไกลๆเลยนะฮะ เพราะว่าวันนี้ที่โรงแรมพูแมนเนี่ยเอ่อก็หลบซ่อนอยู่ตามมุมต่างๆนักข่าวทั้งนั้นท่านผู้ชมฮะ ตามซอกเลยเผลอๆมีนักข่าวปลอมตัวเป็นพนักงานด้วย เผลอๆมีนักข่าวปลอมตัวเป็นอาจจะเป็นไลน์แมนเป็นอะไรเป็นพนักงานแถวนั้นนี่นั่งเลยไม่ใช่แขกหรอกนักข่าว นักข่าวเพียงแต่นี่ฮะชัดเจนเอากล้องไปด้วย โอ้ ถ้าแบบนี้เขาคงเดินผ่าน
เอาก็ ไม่ต้องปลอมแล้ว
เขาคงเขาคงเดินผ่านพวกมึงอ่ะ ปะโถเอ้ยไม่มีหลบซ่อนเลย นะฮะ นี่แต่ว่าเห็นเฉพาะคุณเนวินไม่เห็นคุณทักษิณฮะ ไม่เห็นคุณทักษิณเออ คุณทักษิณก็อาจจะอาจจะไปก็ได้ แต่ไม่ไม่ได้ไม่ได้เปิดตัวแบบไม่ได้เดินเข้ามาทางหน้าประตูเหมือนอย่างพี่เนนะฮะ นี่แล้วก็ตอนหกโมงเย็นประมาณหกโมงเย็นบรรยากาศที่โรงแรมพูแมนคิงพาวเวอร์รางน้ำนะครับที่มีกระแสข่าวว่าวันนี้คุณเนกับคุณทักษิณจะพบกันเนี่ยนะครับ เออก็ปรากฏว่าผู้ผู้สื่อข่าวรายงานมาตอนเย็นท่านผู้ชมฮะ นี่ฮะตอนเย็นนะอันนี้ตอนเย็นแล้ว ไม่มีปรากฏตัวคุณทักษิณฮะ ไม่มีนะฮะ คุณอนุทินก็ไปปฏิบัติภารกิจคือติดภารกิจเฝ้ารับเสด็จนะครับกรมสมเด็จพระเทพที่เชียงรายนะครับ มีกำหนดการที่คุณอนุทินจะต้องไปเฝ้ารับเสด็จบ่ายสามโมงครึ่งฉะนั้นไม่มีไม่มีคุณอนุทินแน่นะฮะ แหล่งข่าวในพรรคภูมิใจไทยบอกว่าการพบคุณเนวินที่โรงแรมไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะคุณเนวินอยู่กรุงเทพ จะพักที่โรงแรมพูแมนเป็นหลักนะครับ ซึ่งสสในพรรคภูมิใจไทยเขารู้กันทั่วกันว่าคุณเนวินเนี่ยมาที่นี่บ่อยนะครับคือถ้าอยู่กรุงเทพ อืมบ้านคุณเนวินที่กรุงเทพที่ไหนก็ไม่รู้นะฮะ แต่ว่า ผู้สื่อผู้สื่อข่าวรายงานว่าพรรคภูมิใจไทยบอกคุณเนวินเวลาอยู่กรุงเทพเนี่ยพักที่นี่นะการประชุมคณะกรรมการ คดีพิเศษนะครับที่จะมีขึ้นพรุ่งนี้ คุณภูมิธรรมเวชยชัยนะครับเป็นประธานวาระสำคัญคือการคัดเลือกนะฮะสวที่มีกระบวนการหรือพฤติกรรมที่ไม่ได้เป็นไปโดยสุจริตหรือเที่ยงธรรม มีพฤติการอันอาจเป็นความผิดตามกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาซึ่งสวและประมวลกฎหมายอาญานะฮะฉะนั้นก็เลยต้องรีบเคลียร์กันเสียตั้งแต่วันนี้นะฮะต้องรีบเคลียร์กันเสียตั้งแต่วันนี้นี่ฮะท่านผู้ชมฮะสรุปแล้วก็คือ ไม่มีการนัดพบกัน นะไม่มีการนัดพบกันแล้วก็คนที่มาให้ความเห็นเพิ่มเติมก็คือท่านพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็มาที่พูลแมนนะก็เดินทางมาที่โรงแรม
อืม
ผู้สื่อข่าวก็เข้าไปสอบถามว่ามีอะไรพิเศษหรือเปล่าคะนะท่านรัฐมนตรีเพิ่มพูนบอกว่าไม่มี นี่ฮะมาหาข้าวกิน
เออเหรอแต่ว่าวันนี้เห็นระดับแกนนำของภูมิใจไทยไปไปที่นั่นหลายคน
เออ เออ
เดินเข้าเดินออกนะฮะ นี่เห็นไหมฮะ
อืม อืม
แล้วก็อันนี้คุณเพิ่มพูนแล้วก็มีคุณชัยชนกชิดชอบเลขาธิการพรรค คุณพลาดอนปริศนานันทกุลนะรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่สอง
อืม
คุณเจเศรษฐ์ไทยเศรษฐ์นะสสอุทัยธานีคุณวรสิทธิ์เลียงประสิทธิ์สสสตูล เนี่ยก็มีรายนามของบุคคล ที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้เดินเข้าเดินออก
แต่เป็นของพรรคภูมิใจไทยทั้งนั้น
ที่ภูแมน ภูมิใจไทยทั้งนั้นภูมิใจไทยทั้งนั้น
ใช่ไหม ไม่มีของเพื่อไทยเลยนะ
อืม
ไม่มีของเพื่อไทยไม่มีเอ่อระดับระดับรองจากคุณภูมิธรรมก็ไม่มี
อืม
นะไม่มีคุณภูมิธรรมไม่มีคุณเนไม่มีคุณทักษิณนะ ไม่มีก็เลยเป็นไปได้ว่าเอ๊ะพรรคภูมิใจไทยเขาอาจจะนัดคุยกันเองก็ได้ ผู้ใหญ่ในพรรคนัดคุยกันเองที่นี่ก็ได้นะ
อืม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 
ก็บอกว่าต่อสายคุณเนวินมาไง นี่บอกว่าเออบอกพี่เนซิบอกพี่เนบอกว่าคุณธีระคิดถึง นะคุณธีระเป็นแฟน เอฟ ซี บุรีรัมย์นะฮะอยากจะคุยเรื่องคุยเรื่องฟุตบอล อยากจะให้วิเคราะห์ วิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกก็ได้นะครับเอาลองฟังเสียงคุณอนุทินนะครับวันนี้คุณอนุทินให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้แหละฮะนะแล้วก็เรื่องเรื่องเกี่ยวกับสวด้วยนะฮะ
พรุ่งนี้ก็มี การรับประทานอาหารกันระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลอยู่แล้วนะครับ
เราจะมีการเคลียร์ใจกันไหมคะดูเหมือน
ก็ก็คุยเรื่องงานมันก็ฟังท่านนายกว่าท่านนายกจะมีแนวนโยบายอย่างไรเพราะว่าท่านนายกเอ่อ เป็นผู้ที่บอกว่าเออถึงเวลาที่ เอ่อ แกนนำพรรคร่วมรัฐบาลน่าจะมาพบกันเพราะว่ามันจะมีเรื่องของการ อภิปราย ไม่ไว้วางใจนะครับแล้วก็เรื่องอะไรต่างๆ
เห็นมีรายงานข่าวว่าเย็นนี้จะมีคุยนอกรอบก่อน
ไม่มีไม่มีเย็นนี้ใคร
รายงานคุณทักษิณ
เนวิน
ฮะรายงานข่าวที่ไหน
จะเกี่ยวกับเรื่องของประเด็นสว
อย่าเพิ่งไปผูกอย่างเรื่องสวนี่ห้ามห้ามถามผมเลยผมผมสสนะครับผมหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ผมก็อ่านข่าวมาเยอะไปหมดว่าพยายามจะมาโยง เชื่อมโยงเกี่ยวข้องคนรู้จักกันรู้จักได้ผมก็รู้จัก ทุกทุกองค์การนะรู้จัก คณะกรรมการปปชกกต ศาลรัฐธรรมนูญศาลปกครองก็รู้จักหลายท่านแต่เป็นการส่วนตัวเป็นพรรคพวกกัน ใช่ไหมแต่ไอ้เรื่องงานเรื่องอะไรเราไม่เกี่ยวข้องกัน
แต่มันมีข่าวก่อนหน้านี้ว่ามีสมการที่แบบว่าจะพยายามผลักภูมิใจไทยออกแล้วดึงพรรคประชาชนเข้ามาเป็นพรรครัฐบาล
อืม มันมีทุกทฤษฎีนะครับใคร พูดอะไรก็พูดพูดได้หมดนะครับ ถ้าถามว่าพรรคพรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรคตอนนี้ มีใครไม่ทำตามนโยบายรัฐบาลมีใครไม่ทำตามท่านนายกรัฐมนตรีมันต้องดูดู ดูดูเหตุผลด้วยไม่ใช่ว่า ใคร มัน มีการ ผูกโยงเรื่องนู้นเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วก็พยายามมองว่ามันเป็นความขัดแย้งมันมันยังไม่ไม่ได้มีความขัดแย้งอะไรที่ถึงขั้นที่จะแบบ จะต้องมีการแม้กระทั่งเคลียร์ใจผมก็ไม่ไม่คิดว่าพรุ่งนี้จะมีเรื่องเคลียร์ใจอะไรเพราะว่ามันเป็นการพบกัน ระหว่าง หัวหน้ารัฐบาลกับพรรคร่วมรัฐบาล ที่เป็นแกนนำ
หวั่นไหวไหมคะเสียกำลังใจในการทำงานไหม
หวั่นไหวว่านักข่าวถามอย่างนี้นี่แหละอืมไม่รู้จะตอบยังไง
คุณอนุทินบอกว่าอย่าเอาเรื่องสวมาถามเลยนะคือเรื่องการได้มาซึ่งสวหรือว่าสสก็เถอะทั้งสสทั้งสวถ้าผิดกฎหมายเนี่ยก็ว่ากันไปตามกระบวนการนะครับแล้วก็
การ รับประทาน ก็ก็คุยเรื่องงาน มันก็
พูดถึงเรื่องของการที่จะดินเนอร์
ฟังท่านนายกว่าท่านนายกจะมีแนวนโยบายอย่างไรเพราะว่า
พรรคร่วมวันพรุ่งนี้นะวันที่
ท่านนายก เป็นผู้ที่บอกว่าเออถึงเวลาที่
ยี่สิบห้า นะครับ ก็เท้าความให้ฟัง แล้วก็ทีนี้ก็พูดถึงเรื่อง
แกนนำพรรคร่วมรัฐบาลน่าจะมาพบกันเพราะว่ามันจะมีเรื่องของการ
เอ่อพรุ่งนี้นะครับก็มีความเคลื่อนไหวของกลุ่มสวนะซึ่งก็ความจริงก็เคลื่อนไหวกันมาตั้งแต่ที่ไป
อภิปราย ไม่ไว้วางใจใช่ไหมแล้วก็เรื่องอะไรต่างๆ
เหมือนกับไปสัมมนามาตั้งแต่ปลายที่ที่ผ่านมาแล้วนะครับแล้วคุณอนุทินก็
ไม่มีไม่มี
บอกนะครับว่าก็คือมั่นใจในคุณสมบัติของสวหลายท่านนะครับอย่างท่านก็เอ่ยชื่อมาหนึ่งท่านก็คือพลเอกเกรียงไกรศรีรักษ์ท่านรองประธานวุฒิสภานะครับ
เพียง เพิ่งไปผูก อย่างเรื่องสวนี่ห้าม
มั่นใจว่าท่าน
ห้ามถามผมเลยผม
ท่านบิ๊กเกรียงที่เราเรียกกันนะฮะบิ๊กเกรียงเนี่ยจะเอาอยู่นะครับแล้วก็ พลเอกเกรียงไกรเนี่ยเป็น คุณอนุทินบอกเป็นรุ่นพี่ที่รักกันมาก
อืม
ท่านเกรียงท่านเคยเล่าให้ผมฟังว่าตั้งแต่ท่านลงสมัครสวแล้วว่าท่าน ท่านมีสมัครพรรคพวกเยอะแยะไปหมดแล้วท่านก็คิดว่า อะไรความ อย่างท่านสมัครที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีใช่ไหมท่านก็บอกว่าท่านมั่นใจว่าท่านจะผ่านเข้ารอบเข้ามาได้ จะว่าไปแล้วท่านเกรียงท่านก็มีความมั่นใจจำได้ไหมผมท่านเคยเป็นที่ปรึกษา ประธานที่ปรึกษาของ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 ผมใช่ไหมแล้วตอนที่ท่านมา ขอลาออกเพื่อไปสมัครผมยังบอกพี่ ไหวเหรอท่านก็บอกว่าท่านท่านท่าน วางแผนไว้นานแล้วพอมีโอกาสท่านก็ไปท่านท่านก็เข้ามาด้วยได้ด้วยตัวของท่านเองท่านเป็นแม่ทัพภาคที่สี่นะครับ ท่านสู้รบตบมือกับอริราชศัตรูมาแล้วท่านทำเรื่องงานเรื่องความมั่นคง พอตกมาแล้ว นะครับผู้เป็นผู้ช่วยผบ.ทบ.มาผมคิดว่าท่านก็ท่านก็ต้องมั่นใจใน ในคุณสมบัติของท่าน ใช่ไหมแล้วท่านก็ได้เข้ามาจริงๆถ้าถ้าถามถามผมผมก็เชื่อว่าท่าน ไม่มีทางที่คนอย่างท่านท่านท่าน พลเอกเกรียงไกรท่านรองหรือว่าอีกหลายท่านในในสวก็มีมี มีคุณคุณวุฒิมีคุณสมบัติทั้งนั้นนะแล้ว อันนี้อันนี้อันนี้ในฐานะท่านเกรียงไกรเป็นเพื่อนเพื่อนรักกันนะเออ เพื่อนเพื่อนรุ่นพี่ที่รัก
นี่ครับก็พูดถึงท่านพลเอกเกรียงไกรนะครับซึ่งก็เป็นสวมาจากทางสุราษฎร์ธานีนะครับนักข่าวก็ถามถึงเรื่องที่ให้สัมภาษณ์อนาคตทางการเมืองนะครับ ที่อะไรนะเอ่อตอบประมาณว่าอีกหนึ่งสมัยแล้วจะวางมือนะฮะคุณอนุทินชี้ไปที่คอแล้วบอกว่าก็ดูสิคอเนี่ยย่นไปหมดแล้วนะฮะก็ถึงเวลาแล้วล่ะคนรุ่นใหม่ก็จะเริ่มเข้ามาเราก็ต้องเปลี่ยนผ่านแล้วก็ต้องตอบแทนชีวิตตัวเองบ้างนะฮะทำงานมาตั้งแต่อายุเอ่อยี่สิบ
อืมอืม
ยี่สิบสามนะครับนี่จะหกสิบแล้วนะฮะแต่ยังไม่หกสิบนะ ก็อีกอีก อีกสักพักใหญ่ๆเอ๊ะคุณอนุทินนี่เกิดศูนย์เก้าหรือเปล่านะนี่ฮะนักข่าวก็ถามว่าแล้วที่ให้สัมภาษณ์ว่าถ้าไม่โหวตตอนศึกซักฟอกเนี่ยจะจุดจุดจุดหมายความว่ายังไงคุณอนุทินบอกว่าเออคุณอนุทินไม่ได้บอกหยิกแขน
อืมอืม
หยิกหยิกแขนผู้สื่อข่าว แล้วก็ถามย้ำว่าไม่ใช่การถอนตัวออกจากพรรคร่วมใช่หรือไม่นักข่าวถามคุณอนุทินหัวเราะนะแล้วก็ทำท่าเชิดหน้านะฮะร้องหึ่ๆนะครับนี่ท่านผู้ชมฮะ
ท่านก็ท่านก็ต้องมั่นใจใน
ก็ เอ
ในคุณสมบัติของท่าน
อ เอาเป็นว่า
ใช่ไหมแล้ว
วันนี้นะ
ได้เข้ามาจริงๆถ้าถามถามผมผมก็เชื่อว่าท่าน
น่าจะไม่มีการพบกันระหว่าง ผู้นำทางจิตวิญญาณของทั้งสองพรรค
ไม่มีทางที่คนอย่างท่านท่านท่าน
นะ หรือถ้าเกิด
พลเอกเกรียงไกรท่านรองหรือว่า
ไม่แน่นะท่านผู้ชมฮะ
อีกหลายท่านในในสว
เออเวลาที่นักข่าวจับตาดูตอนเย็นๆเวลาตามรายงานข่าวมาตอนแรกบอกเย็นๆจะพบกันเนี่ยนะพอเย็นๆก็ไม่พบกันแต่เดี๋ยวอาจจะพบกันตอนดึกก็ได้
วุฒิ
เออ
<laughs> อาจจะพบกันตอนดึกก็ได้ก็ติดตามดูกันต่อไปนะครับ
เออวันนี้มีนักข่าวไปถามนายกเลยนะ
เออ
ว่าไปไหมวันนี้ตอนเย็นที่ภูแมน
เออ
คือ นายกรัฐมนตรีก็ไม่ได้บอกว่า ไม่รู้หรือว่าไม่ทราบหรือว่าเขาไม่ได้มีการประชุมกันนะบอกแต่ว่าตัวเองไม่ได้ไป
อ่า อืม
เดี๋ยวจะกลับบ้าน
อืม
อ่าบอกแต่แค่นี้นะฮะว่าไม่ได้ไปเดี๋ยวจะกลับบ้าน เดี๋ยวนะฮะแล้วก็ในวันพรุ่งนี้เนี่ยมันจะมีสองเหตุการณ์ที่ว่ามีการประชุมของคณะกรรมการคดีพิเศษ
อ่า
ที่มีคุณภูมิธรรมเป็นประธานแล้วก็ต้องมาดูว่าจะรับเรื่อง
ใช่
ที่มีคนร้องเรียนว่าการเลือกสวครั้งที่ผ่านมามีการพัวกันจะรับคดีนี้เป็นคดีพิเศษหรือไม่
อืมอืม
นะฮะ แล้วก็พอถึงช่วงเย็นๆก็จะมีงานเลี้ยงของพรรคร่วมรัฐบาล
โอ้โห
พรุ่งนี้สองงานใหญ่เลยแล้วงานเลี้ยงของพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยก็จะแตกต่างจากหลายๆครั้งที่ผ่านมาเพราะว่าตามรายงานข่าวเนี่ยว่ากันว่าเชิญแค่ไม่กี่คนพรรคละสองคน
อืม
หัวหน้าพรรคแล้วก็เลขาธิการพรรค
อืม
เนี่ยนะฮะแต่มีข่าวว่าทางเพื่อไทยเนี่ยจะขอเพิ่มหมอพรหมินทร์ไปอีกคนนึง
เลขานายก
อ่า ใช่ครับ
ท่านผู้ชมลองฟังเสียงของท่านพลเอกเกรียงไกรหน่อยนะครับวันพรุ่งนี้นะเรื่องของที่มาสวเนี่ยจะเข้าสู่ที่ประชุมของ
นี่
ดี เอส ไอ ท่านรองประธานวุฒิสภาท่านบิ๊กเกรียงเนี่ยเครียดไหมนะครับ
ก็เป็นอย่างนี้ ไม่เหมือนการทหารนะการเมืองก็เป็นอย่างนี้แหละ ใช่ไหมการเมืองก็เป็นอย่างนี้ ไม่เหมือนการทหารนะ
ท่านท่านทวีบอกว่าถ้ามีอะไรไม่สบายใจท่านก็พร้อมจะชี้แจงโดยเฉพาะเรื่องโพยหัวสว
ก็ ไม่เป็นไรเพราะว่า ท่านทวีท่านก็มีหน้าที่ของท่าน นะครับท่านก็มีหน้าที่ของท่านสมาชิกวุฒิสภาก็มีหน้าที่ของสมาชิกวุฒิสภาจริงๆเราเราเราก็ไม่ควรที่จะอะไรอ่ะ มันเป็นดุลอำนาจไม่ควรที่จะก้าวล่วงซึ่งกันและกันก็ก็ท่านก็มีหน้าที่ของท่านนะ
สุดแล้วคณะกรรมการคดีพิเศษมีมติรับเรื่องโพยหัวสวเป็นคดีพิเศษเนี่ยครับอันนี้ท่านมั่นใจไหมครับว่า ดี เอส ไอ จะให้ความเป็นธรรมต่อสวได้
ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าท่านก็มีหน้าที่ในที่คณะกรรมการก็จะพิจารณาในส่วนของคณะกรรมการคดีพิเศษไปนะครับ เป็นธรรมเราก็มีหน้าที่ในการดำเนินการตามกฎหมาย นะครับทุกวันนี้ ในส่วนของสมาชิกวุฒิสภาหลายท่านหลายคน
แล้วแล้วถ้าเป็น ดี เอส ไอ นี่ท่านพร้อมให้ความร่วมมือไหมครับ
ก็ถ้าเป็นไปตามกฎหมายก็ไม่เป็นไรครับอะไรที่ต้องทำตามกฎหมายเราต้องอยู่ภายใต้กฎหมายครับ
อย่างเรื่องโพยเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับที่มีกลุ่มผู้ร้องเรียนก็ไปร้องเรียนมาข้อมูลเป็นไปตามนั้นไหม
ท่านท่านคงต้องไปสอบถาม คนทั่วๆไปด้วยนะครับคนจำนวนมากเนี่ยเราก็เห็นว่าไอ้มันมีเอกสาร ในการเลือกตั้งมันสามารถที่เอาเข้าสู่คูหาการเลือกตั้งได้เพราะจำเบอร์กันไม่หมดหรอกครับจำหมายเลขกันไม่หมด คนทั่วๆไปทั้งหมดผู้สมัครทั้งหมดไปสอบถามกันนะครับอย่าสอบถามผมเพียงคนเดียว
นี่ครับท่านผู้ชมฮะยังไงก็ตามแต่วันนี้ที่รัฐสภาคณะกรรมาธิการวิสามัญกิจการวุฒิสภาที่เรียกกันว่าวิปวุฒินะวิปวุฒิเนี่ยนะฮะท่านมงคลสุรสัจจะท่านประธานวุฒิสภาแล้วก็ท่านรองประธานคนที่หนึ่งก็คือท่านบิ๊กเกรียงแล้วก็รองประธานคนที่สองนะครับก็คือเอ่อท่าน ท่าน บุญส่งน้อยโสพลนะพร้อมกับกรรมาธิการท่านต่างๆวันนี้มาปรึกษาหารือกันทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด คณะ ร่วมประชุมกันใช้เวลาประมาณสักชั่วโมงกว่า
กรมสอบสวนคดีพิเศษ
ไม่เปิดโอกาสให้
เรื่อง เข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมการคดีพิเศษเมื่อวันที่
นักข่าวเข้าไป นะครับไม่เปิดโอกาสให้นักข่าวเข้าไป
ในวันอังคารที่ ยี่สิบห้าธันวาคม
และบรรยากาศนอกห้องประชุมก็มีรปภ
สองพันห้าร้อยสิบแปด และให้มีมติ
คอยดูแลความสงบเรียบร้อยเหมือนกับ
ให้คดีเกี่ยวกับการตรวจสอบการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภา
โอ้โหประชุมลับเลยอ่ะ เหมือนกับ
พศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด
มาถกกันมาหารือกันนะฮะว่าพรุ่งนี้ ดี เอส ไอ จะประชุมเรื่องเรานะนี่ฮะกำลังเดินทางกันมานะ ทุกคณะกรรมาธิการเลยนะครับแล้วเสร็จแล้วเนี่ยท่านประธานมงคลสุรสัจจะแล้วก็ท่านรองประธานทั้งสองท่านก็แถลงข่าวนะครับ
กรมสอบสวนคดีพิเศษ โดยที่คณะกรรมการเลือกตั้งยังไม่ได้ดำเนินการในเรื่องดังกล่าวหรือมอบหมายให้ ดี เอส ไอ ดำเนินการในเรื่องดังกล่าวจึงเป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยอำนาจหน้าที่ของ ดี เอส ไอ อีกทั้งการตั้งข้อหาอั้งยี่และความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงของรัฐภายในอาณาจักรที่จะเอามาใช้กับสมาชิกวุฒิสภาจึงต้องถือว่าเป็นการตั้งข้อหาและเป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญและกฎหมายเพราะเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของการก่อการร้ายหากแต่สมาชิกวุฒิสภาที่ถูกกล่าวหาพวกเราเข้ามาปฏิบัติหน้าที่สมาชิกวุฒิสภาอย่างถูกต้องตามรัฐธรรมนูญการตั้งข้อกล่าวหาดังกล่าวจึงเป็นความพยายามที่จะเชื่อมโยงให้เป็นไปตามข้อกล่าวหาที่ไม่เป็นความจริงและเป็นการใช้อำนาจของฝ่ายบริหารและองค์กรในฝ่ายบริหารเป็นเครื่องมือโดยสอดเจตนาที่จะทำลายองค์กรวุฒิสภาด้วยการเผยแพร่ข่าวและเอกสารลับอันจะทำให้วุฒิสภาและสมาชิกวุฒิสภาถูกดูหมิ่นเกลียดชังเพื่อล้มล้างฝ่ายนิติบัญญัติเราไม่ได้กลัวการตรวจสอบเราพร้อมและให้ความร่วมมือในการตรวจสอบกับองค์กรที่มีอำนาจหน้าที่คือกกตมาโดยตลอดแต่ผู้ที่ไม่มีอำนาจหน้าที่พยายามเข้ามาแทรกแซงเข้ามาตรวจสอบเราเป็นเรื่องที่พวกเราในที่ประชุมในวันนี้ได้มีมติร่วมกันแล้วเห็นว่าเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องซึ่งจำเป็นที่จะต้องตรวจสอบแล้วก็ดำเนินการตามกระบวนการและตามกฎหมายต่อไปครับเราไม่อาจจะทราบเจตนารมณ์ของใครได้แต่พฤติการต่างๆที่ออกมาประโคมข่าวหรือออกมาให้ข่าวเอกสารซึ่งบางทีเป็นเอกสารลับก็มีการเผยแพร่ออกมาขอให้พี่น้องประชาชนใช้วิจารณญาณดูก็แล้วกัน
มองว่า ดี เอส ไอ ครับได้รับใบสั่งมาจากใครหรือเปล่าครับท่านประธานครับ
เช่นเดียวกับเรื่องเมื่อสักครู่นี้นะครับ
หลักฐานที่ ดี เอส ไอ เอามาครับบอกว่าโพยหัวเลือกตั้งสวเนี่ยครับหนึ่งร้อยสี่สิบคนเนี่ยตรงหนึ่งร้อยสามสิบแปดคนอีกสองคนเนี่ยเป็นตัวสำรองตรงนี้มันมีมูลพอที่จะตรวจสอบอะไรอย่างนี้ได้ไหมครับ
ก็ตามที่ผมเรียนเบื้องต้นเมื่อสักครู่ว่าเป็นอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการการเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญ และตามกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าได้มาตั้งสมาชิกสภาครับ
นี่ครับท่านผู้ชมฮะเสียงนักข่าวถามเมื่อสักครู่นี้นะฮะถามว่ามันมีเรื่องของหลักฐานที่ไปที่ ดี เอส ไอ เป็นโพยหัวเลือกตั้งนะฮะหนึ่งร้อยสี่สิบคนเนี่ยมันตรงถึงหนึ่งร้อยสามสิบแปดคน ตามโพยนะฮะหนึ่งร้อยสามสิบแปดเข้าเนี่ย
ครู่ว่า เป็นอำนาจหน้าที่ของ
จากหนึ่งร้อยสี่สิบเนี่ย
คณะกรรมการการเลือก
อันเนี้ยมีมูลพอไหม
ตั้ง
นะครับปรากฏว่าทั้ง
ประกอบรัฐธรรมนูญ
ประธานรองประธานทั้งสองท่านนิ่งอึ้งไปคู่หนึ่งครับ
อืม
แล้วก็ท่านประธานมงคล
ฐานที่ ดี เอสไอ
ก็หันไปมองทางท่านรองประธานบุญส่ง
เอามา หัวเลือกตั้งสว
แล้วก็พยักหน้าให้
หนึ่งร้อยสี่สิบคนเนี่ยตรงหนึ่งร้อย
ท่านรองประธานบุญส่งตอบหน่อยก็คือท่านนี้ฮะ
คนอีกสองคนเนี่ยเป็น
อืมอืม
แต่เราเราตัดเสียงให้ดูแต่ความจริงเนี่ย
หลักฐาน
พอนักข่าวถามจบปุ๊บทั้งสามท่านเนี่ย
เอามาครับ โดยหัวตั้งสวนะครับหนึ่งร้อย
นิ่งเลยนะฮะนิ่ง เรื่องโพยเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบแปดจากหนึ่งร้อยสี่สิบเนี่ย
ตรง สิบแปดคนอีกสอง
และท่านประธานมงคลก็เลยหันไปทาง
ตรงนี้มันมีมูลพอที่จะตรวจสอบอะไรอย่างนี้ได้ไหมครับ
ท่านบุญส่งว่า ตอบหน่อย ตอบหน่อย ท่านบุญส่งก็เลยตอบกลางๆตอบกลางๆว่า ก็เป็นอำนาจหน้าที่ของกกตตามรัฐธรรมนูญและตามกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญนะฮะตอบแค่นี้ครับท่านผู้ชมฮะ
ครับ
นี่ฮะ
ก็ตาม
สรุปแล้วก็คือว่า
ครู่
ทางชุดนี้
เป็นอำนาจหน้าที่ของ
วันนี้เขาประชุมกัน
คณะกรรมการ
และเขาสรุปมาแบบนี้
ตามรัฐธรรมนูญ
ว่าการที่มี
กฎหมายประกอบ
สถานการณ์ ดี เอส ไอ
ซึ่งธรรม
จะ รับเรื่องนี้ไปสอบนั้นเป็นคดีพิเศษนะท่านผู้ชมฮะ เป็นคดีพิเศษนะ ทางด้านของ คณะกรรมาธิการ ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด คณะเขาสรุปว่าหนึ่งนะครับเรื่องประการที่หนึ่งนะครับ ตามรัฐธรรมนูญ การได้มาซึ่งสวแล้วก็ตาม กฎหมายของกกต การดำเนินคดีนั้นต้องเป็นอำนาจของกกต อ่าก็สรุปเลยมันเป็นเรื่องของกกตจะมาสอบถ้าเรื่องนี้สอบโดยกกตพวกนี้โอเค รับได้
อืมอืมอืม
สอง เมื่อการดำเนินการในเรื่องนี้เป็นอำนาจหน้าที่ของกกตการที่พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและพันตำรวจตรียุทธนาแพรดำอธิบดี ดี เอส ไอ แถลงว่า ดี เอส ไอ จะรับคำร้องหรือมีทีท่าจะรับคำร้องเตรียมเสนอให้ ชุดของ ดี เอส ไอ ตรวจสอบเรื่องนี้เป็นคดีพิเศษโดยที่กกตยังไม่ได้มีการดำเนินการ ยังไม่ได้มีการยังไม่ได้มีการ เอ่อเริ่มต้น ขั้นที่หนึ่งมาจากกกต
อืม
อยู่ๆเนี่ยกกตไม่เคยมีเรื่องนี้เลย นะกกตไม่เคยมีการ มีคนร้องเรียนไปที่กกตจริงแต่กกตเนี่ยยังไม่เคยมี action ขั้นที่หนึ่ง สอง สามอยู่ๆเนี่ย action ขั้นที่หนึ่งไปโผล่ที่หน่วยงาน ดี เอส ไอ อันนี้ทางสวเขาสรุปแบบนี้นะ หนึ่งก็คือเป็นหน้าที่ของกกตสองถ้าคุณจะถ้าคุณจะรับมาเป็นคดีพิเศษมันน่าจะรับมาจากกกต กกตต้องสอบมาก่อน
อืม อืม
แล้วก็คิดว่าโอ้โหเรื่องนี้มันใหญ่เหลือเกินมันใหญ่มากดูท่าทางแล้วเป็นคดีพิเศษได้มีเรื่องอ้างยี่มีเรื่องฟอกเงินเลยส่งจากกกตมาที่ ดี เอส ไอ อันนี้โอเค
อืม
แต่มันไม่มีตรงนี้ ทางชุดนี้เขาก็เลยแถลงว่าทำไมมันไม่มีตรงนี้และสามการตั้งข้อหาอ้างยี่และความผิดเกี่ยวกับความมั่นคง ให้กับสวถือเป็นการตั้งข้อหาที่ไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญนะคือเขาเขาเลือกมาและเขาได้เป็นสวอยู่ๆ ดี เอส ไอ สอบเขาสอบเขาเรื่องอะไรฮะ เรื่องซ่องสุมเป็นอ้างยี่ โอ้โหมันมาไกลจากการเลือกสวมาก
อืมอืม
ใช่ไหมเออและอาจจะมีเรื่องการฟอกเงินด้วย
ใช่
อันนี้คือสรุปสามประเด็นที่ทางสวเขาสงสัย เออ
นี่ แล้วก็วันนี้อีกด้านหนึ่งท่านผู้ชมฮะคุณณฐพรโตประยูรเป็นอดีตที่ปรึกษาประธานผู้ตรวจการแผ่นดินแล้วก็มีคุณวิเชียรชุบไทยสงฆ์คุณวิเชียรเนี่ยเป็นนายกสภาทนายความแต่ว่าอีกสถานะหนึ่งของคุณวิเชียรก็คือคณะกรรมการคดีพิเศษ
อ่า อืม
นะฮะ
อืม
ก็ วันนี้ทั้งสองท่านนี้ก็มาแถลงข่าวด้วยกันโดยเนื้อหาใจความสรุปก็คือว่า ทางคุณณฐพรเนี่ยบอกนะครับว่า พยานหลักฐานที่ผมรวบรวมเสนอต่อผู้ตรวจการแผ่นดินมีหลักฐานเพียงพอจะเห็นว่าการคัดเลือกที่ผ่านมาไม่สุจริต นะยุติธรรมขณะเดียวกันประเด็นเหล่านี้ก็เคยร้องไปที่ศาลรัฐธรรมนูญแต่ปรากฏว่าไปร้องผิดมาตราตอนหลังเรามาสรุปแล้วว่ามาตราที่เราควรร้องคือมาตราอะไรแล้วก็เลยไปขอให้ทางสภาทนายความช่วยเหลือเรื่องการจัดทำคำร้องนี่นะฮะแล้วก็ทางสภาทนายความเองโดยคุณวิเชียรชุบไทยสงฆ์เนี่ย บอกนะครับว่า ประเด็นสำคัญนะก็คือพรุ่งนี้จะมีการนำเสนอเข้าสู่ที่ประชุมของคณะกรรมการคดีพิเศษเพื่อพิจารณาว่าจะมีรับการรับเรื่องนี้เป็นคดีพิเศษ หรือไม่ผมในฐานะคณะกรรมการคดีพิเศษก็จะเอาพยานหลักฐานต่างๆในวันนี้ไปมอบให้กับประธานคณะกรรมการคดีพิเศษในการประชุมวันพรุ่งนี้เอาฟังทั้ง ทั้งคุณวิเชียรแล้วก็คุณณฐพรฮะ
สำหรับกรณีดังกล่าวนี้ทราบว่าตอนนี้ยังเป็นประเด็นที่สำคัญของสังคมนั่นก็คือทราบว่าพรุ่งนี้จะมีการนำเข้าสู่ที่ประชุมของคณะกรรมการคดีพิเศษหรือว่า ดี เอส ไอ เพื่อพิจารณาว่าจะมีมติรับคดีกรณีดังกล่าวเนี่ยไว้เป็นคดีพิเศษทำการสอบสวนหรือไม่อย่างไรก็ อาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะที่ผมในฐานะคณะกรรมการคดีพิเศษจะต้องนำไปมอบให้ท่านประธานคดีพิเศษ ในการประชุม คณะกรรมการในวันพรุ่งนี้
ประเด็นที่ผมว่าผมเนี่ยอายุ เจ็ดสิบห้า ปีแล้วปัจจุบันเนี่ยยังไม่เคยเห็นการเลือกตั้งครั้งไหนที่มันแย่เหมือนครั้งวุฒิสภาครั้งนี้ครับเอางี้ผมมีคลิปภาพถ่ายในการเจรจาแล้วก็มีทั้งเสียงภาพถ่ายเป็นคลิปเสียงหลายหลายแห่งที่ผมมีในมือตอนนี้ว่าจะต้องจ่ายเงินเท่าไหร่เป็นอย่างไรก็มีประเด็นอีกประเด็นสำคัญก็คือไปดูนะครับปัจจุบันเนี่ยคนที่เป็นที่ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญต่างๆร้อยกว่าร้อยกว่าคนเนี่ยเป็นคนที่สมัครรับเลือกตั้งมาก่อนทั้งนั้นอีกการที่ผมจะเรียนในที่ประชุมว่าผมสามารถเชื่อมโยงด้วยกลุ่มนี้มาจากไหนเป็นใครเป็นยังไงดำเนินการอย่างไรและใครเป็นหัวหน้าหน่วยใครเป็นคนดำเนินการอะไรคนที่เป็นคนเขียนโปรแกรมทั้งหมดเป็นคนทำเรื่องทั้งหมดเป็นรองผู้ช่วยศาสตราจารย์แล้ววันที่ผมยื่นศาลรัฐธรรมนูญผมจะเปิดเผยรายชื่อให้ฟังว่าคนที่เป็นใครเป็นคนเขียนเป็นคนเขียนแพทเทิร์นทั้งหมดเลยว่าจะใช้การเลือกตั้งแบบไหนอย่างไร กำหนดกำหนดการหัวหัวอย่างไรคนสมัครนี่ ดี เอส ไอ เนี่ยถึงแม้ว่า ดี เอส ไอ จะไม่รับแต่ ดี เอส ไอ ก็มีพยานหลักฐานซึ่งจะนำไปส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญคือจริงๆแล้วการเลือกตั้งครั้งนี้วัตถุประสงค์ของการที่ที่เราร้องเนี่ยเราต้องร้องให้การเลือกตั้งตกเป็นโมฆะนะฮะเพราะฉะนั้นการเป็นโมฆะเนี่ยคนที่พิจารณาก็คือศาลรัฐธรรมนูญเท่านั้น
อืมอืม
นี่ ก็ทางคุณณัฐพรโตประยูรคนนี้ไปยื่นให้กับคุณวิเชียรคุณวิเชียรนายกสภาทนายความแล้วไปก็เป็นคณะกรรมการคดีพิเศษก็จะนำหลักฐานตรงนี้ให้กับประธานคณะกรรมการคดีพิเศษที่จะประชุมกันในวันพรุ่งนี้เป็นส่วนหนึ่งของการพิจารณาแต่ในขณะเดียวกันคุณณัฐพรนี่เขาบอกถ้าพรุ่งนี้คณะกรรมการคดีพิเศษไม่รับ
อืม
เขายังเหลืออีกช่องทางหนึ่งคือไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญ
อ๋อ
ยื่นศาลรัฐธรรมนูญเพื่อให้การเลือกสวครั้งที่ผ่านมาเป็นโมฆะ
อืมอืม จะยื่นได้หรือเปล่าไม่ทราบแต่ยื่นไปก่อน
ยื่นไปก่อน
ยื่นไปก่อนนะฮะ เออก็ลองดูพรุ่งนี้ฮะท่านผู้ชมฮะ ว่า ดี เอส ไอ จะรับหรือไม่รับนะฮะ มีรายงานข่าวมานะฮะ จาก ผู้สื่อข่าวกิตติมศักดิ์ว่า เอ่อคุณทักษิณน่าจะไม่ไปที่พูแมน
อืม
แน่นอนเพราะตอนนี้อยู่อีกที่หนึ่ง นะแล้วก็ตอนแรก ตั้งใจจะไปจริง
เอาเลย
นะตั้งใจจะไปจริงทักษิณนะเปลี่ยนใจ
แล้ว รถติด
ไม่ใช่รถติด ไม่รู้รถติดหรือว่าติดใครก็ไม่รู้นะ ไม่ไปฮะ
<laughs> เหรอ
ไม่ไปแต่ตอนแรกมีความตั้งใจจะไปจริง
อืม
จะไปเจอคุณเนวินจริงนะฮะ ก็ติดตามกันต่อไปท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาดูนะฮะวันนี้มีมีม็อบชาวนาตอนนี้มีม็อบชาวนาทุกวันนะท่านผู้ชมฮะ วันนี้มีม็อบชาวเดี๋ยวนี้มีม็อบชาวนาทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตามแต่แต่ส่วนใหญ่จะเป็นจังหวัดในภาคกลางเพราะว่าเป็นอู่ข้าวอู่น้ำในภาคกลางเราปลูกข้าวเยอะ
อ่าใช่ใช่
นะฮะวันนี้ก็มีม็อบชาวนาไปที่กระทรวงพาณิชย์ไปจากอยุธยาฮะและไปเจอท่านรัฐมนตรีพิชัยด้วยและพอจะมีทางออกออกมาจากทางรัฐมนตรีพิชัยรัฐมนตรีพาณิชย์แต่ว่า ชาวนาจะพึงพอใจหรือไม่นั้นเดี๋ยวเรากลับมาคุยข่าวเรื่องนี้กันนะครับ
ครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ